ป้อสาปาแอ่ว ล้านนาเมืองหนาว กับค่าวใส่ไข่ วัดพระธาตุลำปางหลวง อำเภอเกาะคา จังหวัดลำปาง พญานาคคุ้ม ซุ้มโขงทรงสี วิหารเจดีย์สะหลีเมืองกว้าง เมื่อลัวะถวายยามตวายเรื่องปัง จอกเพิงกอกพังขวางสัตว์ เมื่อนั้นหันตอนไอคอนหมู่ตัด ดอยสูงม่อนน้อยพนม ยกมือกอบจุ ตุสาเอาผม พุทธโคดมปฐมบุญหัน ก่อนจะนมัสการพระธาตุลำปางหลวง ก็จะต้องย่างขึ้นบันไดนาคที่แสนจะงดงาม เพื่อลอดซุ้มประตูโขงอันมีลักษณะลวดลายและรูปแบบที่มีเอกลักษณ์และพิสดารบ่มีไหนเหมือน เพื่อเข้าไปสู่ดินแดนแห่งประวัติศาสตร์ในตำนานพระเจ้าเลียบโลก และตำนานพระธาตุลำปางหลวง เล่าไว้ว่า ในสมัยพุทธกาลพระพุทธเจ้าพร้อมด้วยพระโสณเถระ พระอุตตรเถระ พระรัตนเถระ และพระอานนท์ได้เสด็จจาริกตามบ้านเมืองต่างๆ จนมาฮอดบ้านลำพกาลีวันนี้ พระพุทธเจ้าได้ประทับเหนือดอยม่อนน้อย มีเจ้าลวกคนหนึ่งจื่อไอคอนเลื่อมใส ได้นำน้ำเพิงใส่กระบอกไม้พาง ไม้ปาง หรือไม้ไผ่ข้าวหลาม กับมาเป้าสี่หน่วย ถวายพระพุทธเจ้า เมื่อพระพุทธองค์ได้ฉันน้ำเพิงแล้ว ก็ขว้างกระบอกไม้พางไปตังเหนือ แล้วตวายว่า สถานที่แห่งนี้ต่อไปจะมีชื่อว่าลำพาง ซึ่งมาเดียวก็แผงมาเป็นลำปางว่าอี้ นาคยักษ์ตอดหาง หิมตังปาดมั่น ย่ำยื้อห้ามมานห่ำหะ กวดขัดปัดไก่ พระไพไลนะ เกิดกันเพศผู้ วันตลาย ตัดเนินหลิ่งจิ้ง กบสิงกุมหมาย คุ้มกันโพยภัย ค่ายเป็นยามเฝ้า ม่อนติ๊บม่วนต๋า คนมาลอดเข้า ห่มห้องย่องเลา ตอดตับ ป่องซุ้มประตู หันจูห่อมหับ ปุกโขงลงหน้า เจยจม คึเลยม่อนนี้ ติ๊บสีงามสม คึเหมือนเมืองผม ติ๊บสมบุญสร้าง ลำพกาลีวันตีตั้ง เมื่อหันพุทธังยำพบ สัมพุทธัสสาได้มาหอดปบ พดแผวตีหันบรรทม การเสด็จมาเผยแผ่พระพุทธศาสนาของพระพุทธเจ้านั้น ก็ได้ทรงลูบพระเศียร ได้พระเกศามาหนึ่งเส้น มอบฮื้อแก่ลั่วไอคอน ลั่วไอคอนก็เอาบรรจุไว้ในกระบอกทองคำ ใส่ในอูบทองคำใหญ่แปดกำมือ ตับองค์ธาตุไว้ ตัดให้คำทม สะหลีโคดม ยกผมดอยนี้ ซึ่งพระอินทร์ฮือพระวิสุกรรมเนรมิตอุโมงค์ใหญ่ห้าสิบวา ลาดด้วยแผ่นแก้ววิทูลสูงเจ็ดศอก กว้างสามศอก แล้วเจิญอูบทองคำประดิษฐานพระเกศาธาตุในถ้ำหัน ลั่วไอคอนกับผู้คนก็ใส่เข้าของปูจาพระอินทร์ ใส่ยนต์พัดแล้วถมอุโมงค์ก่อเป็นพระธาตุสูงเจ็ดศอก ทับบนอุโมงค์หัน และพระพุทธเจ้าทรงตรัสว่า เมื่อพระองค์ปรินิพพานได้สองร้อยสิบแปดปี ยังมีพระอรหันต์สองตน คือกุมารกัสสปะกับเมขิยะเถระ นำพระธาตุส่วนหน้าผากและลำคอมาบรรจุไว้ที่พระธาตุนี้ และจะได้ชื่อว่าลำพางกัปปะ หลังจากพระพุทธเจ้าปรินิพพานแล้ว พระกุมารกัสสปะได้นำพระธาตุส่วนพระนราชหรือว่าหน้าผากมาบรรจุไว้ ถัดมาพระเมขิยะเถระก็ได้นำพระธาตุส่วนพระศอหรือลำคอมาบรรจุไว้ พญาสลีธรรมาโศกราชก็ได้นำพระธาตุมาบรรจุแหม รวมตึงหมดก็จะเป็นสามองค์ด้วยกัน พระอรหันต์และเทวดาก็ปงฮื้อเทวดาอุตระฮื้ออยู่รักษาพระธาตุในเมืองลำพกัปปะนครนี้แต่หันมา ที่ไว้น้อมสาปูจาว่าอี ทั่วบ้านหันดี เพียบครบ กอบคุ้มกุมตน ผู้คนนอบนบ บุญหลายหม่อนต้อม หิมตัง ยกน้ำจื่อต้วง ขัดหลวงต้วยหลัง สลีลำปาง วัดกลางเนินหัน ก็เต้าได้จื่อว่าวัดพระธาตุลำปางหลวง พญาจันทเทวราชกษัตริย์เมืองสุวรรณภูมิฮู้หันก็ใคร่ได้พระธาตุ จึงยกทัพมาอัญเจิญไป แต่พระธาตุมีปาฏิหาริย์กลับมาอยู่ตี้เก่า พญาจันทเทวราชทรงศรัทธา เลยฮื้อขุดหลุมเลิกซาววา ก่อโดยอิฐเงินอิฐทองคำสูงสี่สิบศอก แล้วสร้างรูปราชสีห์ทองคำหนึ่งตั๋ว สร้างอูบทองคำกับอูบแก้วครอบอูบบรรจุพระธาตุเดิม เจิญอูบบรรจุพระธาตุตึงหมด ไปไว้บนหลังราชสีห์ทองคำ นำราชสีห์ทองคำนั่นลงหลุม ก่อเจดีย์ครอบไว้ สร้างยนต์รักษาพระธาตุหุ้มด้วยแผ่นเงิน แล้วถมดินเปียง พญาจันทเทวราชนำทองคำที่เหลือจากการบรรจุประมาณสองโกฏไปบรรจุตี้ดอยปี้น้องเหนือเมืองเถิน แล้วอธิษฐานว่ากษัตริย์องค์ใดมีบุญสมภารเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา ก็ขอให้เอาทองคำนี้ไปบูรณะสร้างพระธาตุในเมืองลำพะกัปปะนคร เต้าพญาพลลาด คงหมายถึงเจ้าเมืองพลหรือเมืองแป้มาเดียวนี้ ใครได้พระธาตุไปสักการะปูจาก็ยกทัพมาขุดหาพระธาตุ เมื่อขุดก็ปะยน ขุดบ่ได้บ่ว่าอย่าจงหินจงทรายจงไม้ใส่ก็ถูกยนทำลายหมด พญาพลลาดเลยฮือถมดิน นำนักโทษมาฆ่า เอาหัวกองรวมกัน เหยียดตีนไปตั้งสี่ทิศ ฮือรักษาพระธาตุ แล้วปลูกเก้าขะเจ้าต้นหนึ่ง บริเวณที่ประดิษฐานพระธาตุ และก็ปลูกต้นขะเจ้าหมายตังไว้รอบๆตัว กราบไหว้ธาตุสามองค์คำเตี้ยงมั่น ม่อนน้อยสร้างลานห่มติบ นานน้อยศิษสาศรัทธาจุยหิบ ปุกแปงห่มแก้วเมืองสุม นับยามเมื่อนี้วิถีขนหุ่ม วัดทาเวียงจุมคุ้มหลวงงามตั้ง เมื่อปีพ.ศ. หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบหก มหาราชเทวีเมืองเชียงใหม่ เสด็จยกทัพไปยังแม่สลิด เมื่อเสร็จแล้วได้มาอยู่ที่ศพยาว ยามค่ำออกว่าราชการกับเสนาอามาตย์ พระธาตุพระพุทธเจ้าแสดงปาฏิหาริย์ มหาราชเทวีว่าเจ้าบ้านไข่ลองดี แปงแสงไฟมารบกวน ล่ามพันทองกราบทูลว่าเป็นพระธาตุในเมืองลำพะกัปปะนครแสดงปาฏิหาริย์ วันถัดมา มหาราชเทวีจึงเสด็จไปไหว้นมัสการบูชาพระธาตุ แล้วถามเจ้าเมืองว่าต้องการอะหยังพ่อง เจ้าเมืองว่าบริเวณนี้ขาดแคลนน้ำ มหาราชเทวีจึงอธิษฐานว่า กันสถานที่นี้เป็นที่ประดิษฐานพระธาตุที่แท้จริง ขอหื้อมีน้ำผุดออกมาจากสะดือเหมือง ก็มียายแก่จื่อย่าลอนไปหันบ่อน้ำตี้สัตว์ป่าเกียกกิ้งเป๋นหลุม ก็เคียผ่อเกิดเป๋นสายน้ำปุ้งออกมา ก็คือน้ำบ่อเลี้ยงพระนางจามเทวีอยู่ใกล้ๆหั้น จึงนำน้ำใส่ไหไปถวายมหาราชเทวีตี้เมืองตาน นางเฒ่าแก่จิมแล้วว่าน้ำรสดีกว่าน้ำเจ็ดลินในเจียงใหม่ มหาราชเทวีจึงหื้อเสนาอำมาตย์ไปเลือกตี้นาแปงนึ่ง มหาราชเทวีเสด็จมาตี้ตูบ แล้วแต่งเครื่องสักการะปู๋จาพระธาตุเป๋นเวลาเจ็ดวันเจ็ดคืน ถวายนาล้านเบี้ย หื้อล่ามพันทองกับนางดอกไม้ พร้อมกัลปนาฆ่าคนแปดครัวเฮือน อยู่ฮักษาพระธาตุ กัลปนาฆ่าคนแหมสองครัวเฮือน อยู่ฮักษาบ่อน้ำ อันนี้จากตำนานกล่าวว่าเป็นพระนางจามเทวี แต่ศักราชและบริบทเนื้อเรื่องตำนานกลับเป็นยุคล้านนาสมัยราชวงศ์มังรายนะ แต่อย่าเป็นมหาราชเทวีองค์ใด ก็คงต้องค้นคว้าหาข้อมูลตรวจสอบกันต่อไปเนาะ ถึงพระวิหารโบราณเปิ่นสร้าง ห่มห้องนีดัง เต็บติบ คือตุ๊กตา หันนาเปิ่นหิบ เจิงสูงต่อเต้า หลวงหลาย ยกก้อยต่อเต้า ตัดเสาบัวปาย ตับก่อนดำยาย ไม่แปะแดงมัน เครื่องไม้จัดแข็ง ดำแดงรอบด้าน เปิ้นย่องนาบัน เยี่ยมนัก เหลืองล้อมอ้อมตาม แต้มคำกอบหัก งามเหมือนเยื่องห้อง วิมาน สำหรับตำนานวัดพระธาตุลำปางหลวงนั่นก็ใครฮื้อติดตามกันต่อไป กำนี้มาพอความงดงามของพระวิหารหลวงเนาะ เป็นวิหารประธานของวัดตั้งอยู่บนแนวเดียวกับประตูโขงและองค์พระธาตุ เป็นวิหารจั่วรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ทรงวิหารลงตามแบบล้านนายุคแรกๆ หลังคาจั่วซ้อนกันเป็นจั้นๆ เครื่องบนคือแปไม้นาสิบปะแล ภายในวิหารยังประดิษฐานพระพุทธรูปล้านนาปางมารวิชัย สำริดหลงหักปิดทองคือพระเจ้าล้านทอง หรือพระเจ้าหลวง ซึ่งประดิษฐานบนแท่นตั้งมีมณฑปครอบแห่งกำหนึ่ง เป็นพระพุทธรูปเก่าแก่สร้างสมัยเวียงป้าววังหิน ขนาดหน้าตักหนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตร ความสูงรวมถึงฐานแล้วสองร้อยเจ็ดสิบสี่เซนติเมตร ขึ้นทะเบียนเป็นโบราณวัตถุกับกรมศิลปากรเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด แล้ว ล้านทองห่มนี่สลีสถาน นับตามตำนาน นั่นเหลือกำอ้าง ร่วมห้าร้อยปี บุญดีแผ่กว้าง เถิดเจ้าพุทธัง ทั่วทิศ ผาติมากรรม พระงามสำริด ปัดเหลืองเคลือบจ้า ลงทอง ยกเยอจื่อล้าน นั่นบ่มีหมอง ฮักหลามคำตอง ตึกถององค์ใด ก่อนตุก็หา ปูจาเครื่องไว้ เปิ่นตั้งฮือไหน ปะเลอะ หมู่นักลัวไหล หันไปพอเตอะ จุกจมแวดไว้ เตียวหอม วิหารน้ำแต้มเป็นวิหารบริวารตั้งอยู่ตั้งเหนือขององค์พระธาตุ เป็นวิหารเครื่องไม้ล้านนาสี่เหลี่ยมผืนผ้า รูปร่างและสัดส่วนงดงาม ภายในขอสองมีภาพเขียนสีโบราณที่เก่าแก่ เป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปสำริดขนาดหน้าตักกว้าง สี่สิบห้า นิ้ว วิหารพระพุทธสร้างขึ้นกู้กับวิหารน้ำแต้ม สันนิษฐานว่าเดิมคงเป็นวิหารโล่ง ได้มีการบูรณะซ่อมแซมภายหลัง ภายในพระวิหารประดิษฐานพระพุทธรูปปางมารวิชัย ขนาดหน้าตักกว้าง สี่สิบ นิ้ว เป็นพระพุทธรูปที่มีลักษณะและสัดส่วนที่งดงามขนาด วิหารพระพุทธเป็นวิหารทิศ ตามจักรวาลคติ มีองค์พระธาตุเป็นศูนย์กลาง สร้างขึ้นเป็นวิหารหลังแรกของวัดในปีพ.ศ. สองพันสิบเก้า สมัยของพระเจ้าติโลกราช เดิมเป็นวิหารโถงมีฝาย่อยบังกันแดดกันฝน โครงสร้างหลังคาเครื่องบนแบบคือม้าตังไหม ซึ่งบ่มีไหนนอกจากในล้านนาเฮา และมีเสาหลวงสิบต้น แบ่งห้องตั้งในเป็นห้าห้อง เมื่อมีการบูรณะในปี สองพันสามร้อยสี่สิบห้า ได้มีการก่ออิฐขึ้นมาเป็นฝาปิดทึบ ตามแนวเดียวกับฝาย่อย และกั้นปิดห้องแรกเพิ่มซุ้มประตูขึ้นมา พระประธานในวิหารเป็นพระพุทธรูปปูนปั้นปิดทอง ศิลปะแบบสุโขทัย ส่วนที่งดงามที่สุดของวิหารหลังนี้ก็น่าจะเป็นลายคำ ศาลาสมัยนั้นบรรจงสร้างสรรค์ตกแต่งวิหารให้งดงาม มีเอกลักษณ์โดดเด่น เป็นวิหารลายคำหนึ่งในสามหลังของวัดพระธาตุลำปางหลวง ลายคำที่เสาหลวงมีร่องรอยการบูรณะมาแล้ว หอพระพุทธบาทตั้งในมีรอยพระพุทธบาท และในนี้มีเงาพระธาตุกับหัวตัว ซึ่งวันนี้ได้รับแจ้งจากตังวัดว่าเปิ่นกำลังซ่อมแซมอยู่บ่ได้เข้าไปพอสักกำ ตับตอก่อซุ่ม คุ้มเจดีย์จอม วัดแป๋งบังล้อม ล้อมกำแปงแก้ว ปอกป้านม่านหนา กันมาสะแวว ยากข้ามปองแหนว มืดตึบ ต่อจากประตูโขงไปก็ก่อกำแพงหนาทึบล้อมรอบเพื่อป้องกันอาณาเขตวัด นอกจากเป็นทางเข้าออกแล้ว ประตูโขงของล้านนายังเป็นประตูตั้งยุทธศาสตร์และยุทธวิธีตวย คือกันอยู่หลังประตูโขงสามารถดักซุ่มจับโจรผู้ร้ายและข้าศึกได้ง่ายขึ้น นอกนั้นก็ยังมีวิหารต้นแก้ว ตั้งอยู่ตั้งหน้าวิหารน้ำแต้มหัน เป็นวิหารน้อย คือเมื่ออดีตเจ้าหนานทิพย์จ้างได้รับแต่งตั้งให้เป็นหัวหน้าทหารลำปางฮบกับพม่า เมื่อตอนพม่าเข้ามาลุกลานล้านนา และนำทัพเขายึดวัดพระธาตุลำปางหลวงคืน โดยยิงหัวท้าวมหายศแม่ทัพพม่าตายตีหน้าพระธาตุลำปางหลวง
ซึ่งเดี๋ยวนี้ก็ยังมีฮอยกระสุนที่ทะลุไปโดนฮั้วรอบฐาน
พระธาตุอยู่หัน เมื่อลูนมาตั้งวัดได้แกะสลักไม้เป็นพระพุทธรูปปางไสยาสน์มีขนาดเต้าหูปห่างของหนานทิพย์จ้าง ประดิษฐานในพระวิหารต้นแก้วนี้ฮือเป็นพระพุทธรูปประจำตระกูลเจ้าทิพย์จ้าง และเจ้านายฝ่ายเหนือ ตึงตระกูลณลำพูนณเชียงใหม่ณลำปาง และเจื้อเจ้าเจ็ดตน และมีกุฏิพระแก้ว เป็นที่ประดิษฐานพระแก้วมรกตบ่ปรากฏว่าไผเป็นคนแปงและแปงเมื่อใด ตั้งในประดิษฐานพระแก้วดอนเต้า ซึ่งย้ายมาจากวัดพระแก้วดอนเต้าสุชาดาราม และยังมีพระเจ้าแสนแส่ทองคำมหาชินธาตุเจ้าลำปาง หล่อด้วยมวลสารทองจังโกสีพระธาตุ คือพระธาตุลำปางหลวง พระธาตุเสด็จ พระธาตุดอนเต้า และพระธาตุปงสนุก หล่อที่วัดปงสนุกเหนือเมื่อวันศุกร์ที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด คืนหกค่ำเดือนสิบสองเหนือ และอุบาสกอุบาสิกาจากกรุงเทพ น้อมนำทองคำหนัก หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาท ห่อหุ้มองค์พระเจ้าแสนแส่ทองคำ เสร็จแล้วได้แห่จากเมืองลำปางมาประดิษฐานไว้ในมณฑป วิหารพระเจ้าแสนแส่ทองคำ มหาชินธาตุเจ้าลำปาง วัดพระธาตุลำปางหลวง เพื่อฮื้อพุทธศาสนิกชนได้กราบสักการะปูจาแต่หัน อย่าหันได้ว่าวัดพระธาตุลำปางหลวงได้มีการซ่อมแปลงหลายอย่างหลายครั้ง แต่เมื่อห้าหกร้อยปีที่ผ่านมาแล้ว โดยผู้ใจบุญเจ้าเมืองลำปางหลายพระองค์ เจ้าเมืองในล้านนา แขกบ้านแขกเมือง ปอก้าคหบดี ผู้มียศผู้มีตำแหน่ง พระเถระจันผู้ใหญ่ ตั้งราชการ ตลอดจนพุทธศาสนิกชนมากหน้าหลายตา ทั่วทุกสารทิศได้ร่วมสมทบปัจจัยในการก่อสร้าง แปลงจนเนี่ยฮือวัดมีความสมบูรณ์และงดงามอย่างที่หันอยู่นี่ และที่เป็นจุดเด่นที่สุดก็คือองค์พระธาตุ เป็นพระธาตุก่อดินกีโบกปูน ประกอบด้วยฐานสี่เหลี่ยมย่อมุม ด้วยบัวมาลัยสามจั้น เป็นพระธาตุขนาดใหญ่ หุ้มด้วยแผ่นตองเหลือง ฉลุลาย หรือตีห้องว่าท้องจังโก เป็นตีบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ งดงามบ่มีไหนเหมือน ตารถม้าหลาย ตึงยายเพียบพึบ ขับขนล่องขึ้น เวียนวน หับลมม่วนล่ำ โละตามถนน สวรรค์เมืองคน ล้นเหลือเวียงนี้ ตีลานหน้าวัด มีสถานีรถม้า มีตีขายของที่ระลึก กว้างขวางสะดวกสบาย มีบริการฮื้อนั่งรถม้ารอบเมือง แอวพอบ่อน้ำเลี้ยงพระนางจามเทวี แอวกินลมชมวิว รถม้ามีปะเลอะ เป็นสาวสามสิบกันปุ่นเนาะ รวมแล้ววัดพระธาตุลำปางหลวงนี้สมแล้วที่เปิ้นยกให้เป็นวัดที่จัดวางแผนผังและส่วนประกอบของวัดได้สมบูรณ์แบบที่สุด อันนี้ปอสาก็ตึงว่าเป็นที่สุดแต้ๆเลย เยี่ยมจั่นป่อเหย ไปเลยว่าอี้ ลำพะกาลี วันวัด นั่งรถพดหา เกาะคาห่อมตัด พหลแจงใต้ ลำปาง วัดงามใหญ่คุ้ม ซุ่มโขงก้อยกลาง กบสิงหิมตาง วัดขังเมืองมัน ล่องจากลำปางไปตังวันตกแจงใต้ อำเภอเกาะคา ซึ่งนับแผววัดก็สิบแปดโลบ่ได้ ขอจบห้ำจาลงลาว่าอัน ฮอดต้องปดยานหยอบยัง ข่าวจ้อยต้องเต่าสัวเศร้าเว้าว่าง หยุดไขเหล่าอ้างลงไม้ ละวางเต่านี้เต่าอียั่งไข่ ป้อยป่งลงลายใบเหียเต่าอี ขอสัวกำยายไว้เหียเต่าอี เต่านี่สู่กันฟังก่อนแลนายเฮย